สวัสดีครับ
แล้วก็คาดไว้ซับ
รอครับรอคณะกุได
ขัด
เอาวิวตรง
ถือว่าสบายดีทุกท่าน เอฟ ซี
วิวห้องครัวนะ
ยังครัว
เออวิวครัวดีกว่า
อ่า เดี๋ยวนี้ก็จะฉาบเนี่ย
ตอนนี้พี่บ่าวผสมปูนไว้แต่
ขาดรถ
อืม
เช้าแล้ว
บ่อยากเจอบาดความอยู่วะ
นี่บอกข้างๆนี่บอกเออเอานึกว่าแบบสไตล์แบบนี้เลย
เออ บ่บ่บ่
ไม่ไม่เอาอีกพอ
อ๋อ
พอแล้ว
เออ
มันหนักเกิน
ครับผม
ครับ
ก็เมื่อคืนมีของส่งมาถึง
โอ้
เป็นสิ่งที่อร่อยมากลองลองชิมดู
อะไร
ผมชิมแล้วมันเหมาะกับการ มะม่วงนี่น่าจะจิ้ม
มะม่วงโอ้
อ๋อน้ำจิ้ม
ลองดู
น้ำจิ้มมะม่วง
อืม
ยังไง
มะม่วงได้มะม่วงได้อยู่
มะม่วงใช่ไหมมันเหมาะเลยใช่ไหม
เออ อืม อืมได้
<laughs> อร่อย
อืม
เออ
เอาเลย
เขาท่า
อืม มะม่วงใกล้ออกแล้ว
เออ พอดีเลย
ไปเลย
กินกับข้าวก็ได้อยู่
เนาะ
อืม ไม่มีแจ่วไม่มีอะไรก็เอา
เมื่อกี้เอาไปกินคนเรื่อง
I love you
มันมันคือกะปิหวาน
เดี๋ยว
เหรอ
อ่ากะปิหวานซึ่งเราก็ไม่เคยกินสักทีกะปิหวานนี่
อืม ยายยายชิมยาย
เออ
อย่างไร
เอาเบอร์เตอร์มันเป็นเด้อ
วิ่งเลย
กะปิหวานนะทุกท่าน
ไม่ไม่คิดถึงหาทำไมกันดีเลยมันนัง
กว่ากว่าเตอร์เยอะ
ยายคุยงานอยู่
เดี๋ยวเลยเอาโอเค
กะปิหวาน
เอามันเคยกินอะไรเนาะ
เออยังไม่เคยกินเหมือนกันนี่
มือบนนั้น
มือ
นั่นเครื่องขัดอยู่
เออ
เป็นไง
เออ
เออเนาะ
ใช่ปะเออ
น่ะฮะ
จำมะม่วงเราในเนาะ
เออ
เออ
มะม่วง เออใบสวย
ขอบคุณกับว่า
เราใส่น้ำปลาไหมเวลาเราจิ้ม
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
ดำต้องใจเลยกิน
ใส่
เอาแบบ
เลย
อย่างนี้เลยบอกเพราะว่ามันใส่น้ำปลาให้เหนียวๆไหม
เลยเนาะ
ไม่ไม่ไม่
หรือยังไง
อืม
ถ้าจะเสริมรสดีเต้นหน่อย
อืมไป
บอก
ได้เลยนี่อืม
เก็บไว้เก็บไว้ เนี่ยครับเข้ามาครับ
อืมอ่ะ
ใจขอบคุณ
ผู้ที่มอบกะปิอร่อยๆครับผม
ครับผม ครับ
อันนี้ไปเลยวันนี้
ขอบคุณที่
อ๋อแล้วมี
ของกินส่งมาเรื่อยๆเนาะ
ครับผมขอบคุณ
โอ้ย
จ้า
ผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็มีอีกอย่างก็จะบอกพี่บ่าว
จ้าจ้าจ้า
ว่า
เคยเล่นเลยอย่าต่ออยู่ไหน
เรื่อง
อืม
เออ
ว่า
ว่าจะ
ไม่เกี่ยวตากที่ตัวอย่าเปิงนี่
โอ้ยมันการของเยอะ
ว่าไง
คุยงาน
มาแล้วโตแล้วก็ เป็นได้ตอนกี่จะเลย ฉาบโจรเสมอเลยเชื่อเลย
ไม้ ไม้อยู่ <laughs> พี่ไงก่อน
เอาคุยงานก่อนคุยงาน
ไม้อยู่ในอยู่ในไม้อยู่ในเนี่ย
เออแล้วไม่
เล็กไม้ในตั้งตัวนี้มันตั้งขอบนิดหนึ่ง
ไม่ตากเลยโจจะเปิดตลอด
เออแต่เล็ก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 ก็อยู่ข้างในนี่ต้องคนส่วนกับนี่
อืม
เพราะว่ามันไม่ต้องเสมอเสา
อย่าเลือกโจตากง่วงอ่ะ
เฮ้ยแต่แต่หลัง
เดี๋ยว
เพราะว่าตอนนี้ในในมันตัดนี่โผล่ในโผล่นี่
อืม
ไม่ช่วยต้องตอนแรกต้องเสมอเนี่ย
เสมอนี้
เออต้องเล็กอยู่เข้ามาในนึง
อ่า
แต่ตากเนี่ยที่ตารับฉาบเลยอยู่
เอาแล้วแต่
แนวแนว
เยอะให้ให้ให้ที่ออกยืนตาจะเลี้ยจะเลี้ยเลี้ยเลย
เออเนาะเนาะให้การวุ่นเตี้ยเติมอะไรเนาะ
อาจารย์อาจารย์จุด
เออ
อืม
ปูนกันเลยอ่ะที่อยู่อ่ะ
เออเช้าละเดี๋ยวค่อยรอทีหลังได้อยู่
เนาะ ก็ไปเอาปันเตี้ย
อืม
เนาะ
ปันโรตัวนั้นก็เลยเนาะ
ที่ให้โจตาเกลี่ยจะปัดห้องช่องไฟช่องมันอ่ะที่ไปเจ็บ
ก็ไปเตี้ยแห้งเตี้ยโรตรงกันเนี่ย
อืม
ที่ให้โจตาง่วงให้ที่เน็บ
เดี๋ยวกะปิโจบิบิเนาะ
อืม
เขียนออก
ให้หาพุ่งตากีตาตารีมา
เอ็มเนาะ
เบ็ดปลาแห้ง
ดอหน้ามอนะ
แก่จอวะเอาไว้
กลางเตี้ย
สลีนะ
ตู้เอาวะ
เดี๋ยวให้ตาไปกอบอกนะซบไปเสกดอที่ตาทำมาเพื่อนแน่นะ
เออจะออกแบบใหม่ เออเอาเอาไง
แต่ก็ตั้งรับนู่นเลยชาประโยชน์เลยอธิบดีเลยสิพุทธ
เดี๋ยวใน มันจะหกเจ้าเลื่อน เลื่อนประตูเลื่อน
ตอน
เลย
ตะโว
นี้กำลัง
มีห้องมีโดนเลย
กำลังกำลังเปลี่ยนแผนใหม่เรื่อยๆอยู่
เอาครัวเอาไปเปิด
ห้องครัว
ครัวกำลังกำลังกำลัง
อันนี้หลายคนดีไซน์
ยีไปโจมเรียสปันห้องให้ยาก็หมดเนอะปลา
เออ
เออ
มาเจตะเป็นเลื่อนก็เลื่อนเนินตะโวเนิน
เออ
เลื่อนไปที่ใครพูด
เฮ้ยไปคุยงานคุยของครัวก่อน
ว้าเปลี่ยนแผน
เออ
เออ
เรื่อยๆ
อันนี้อันนี้เตรียมเช้าเลยบ่ดิเช้าเนี่ยใส่เลยบ่
เออ
เออ
ครับเลย
ดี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 
แล้วบ่ายทำสักหน่อยก็
ขัดเอา
อืม แต่ให้เราแพงดีไหม
เวลาเวลาเวลาเจ้าขัดนะมันมันไม่ค่อยไอ้นี่เจ้าใส่น้ำเยอะๆเลยเด้อถ้ามันแห้งเกินอ่ะใส่น้ำสาดน้ำใส่รถหลายๆรถ
อืม อืม เนอะ
เครื่องนี้มันจะได้ลื่น
บ้านไหนมันเลยเหรอ
เออเราใส่น้ำน้อยๆมันขัดไม่
อืม
มันยังไง
ไปเลย
เอาเลยโทษยี่กี่เหรอ
เราสาดน้ำใส่เลย
เนอะ
เออ เผื่อเจ้าเออทำไมมันขัดไม่ได้
ฮะ
โอ้อร่อยของพี่อ่ะ
เอออร่อยวะ
ติดปากเลย
เอา
เออติดปากเลยวะ
อืม
อืมเอา
แบบใส่
อืม
บนใส่เสียเนอะเลย
เดี๋ยวดูกินกี่นาที
โอเค
บนใส่เสียปลาปลาแห้งปลาอะไรนั่นแหละ
เดี๋ยวเช็คก่อนโอ้แปดละ
ไปเลยวะ
อืม
ทุกอย่างแหละ
ผมไปเลยผมยังไม่ไปบ้าง
อ่ะทุกท่านก็
สีเองผมอะสีเอง
สวัสดีนะทุกท่าน
วินวิน
อ๋อครับสอง
มี เอ่ออยากจะบอกพี่บ่าวหลายวันแล้ว
ว่า
อยากจะ เอ่อวันนั้นเราคุยกันว่าพี่บ่าว อย่าลืมเอ่อกรอกภาษีสิงคโปร์นะ
เออ
เจ้ายังไม่กรอกใช่ไหม
ยังเลย
มันไม่แจ้งเตือน
เดี๋ยว
เออผมไปสืบมาเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยว
มันไม่แจ้งเตือนหน้าหลังบ้าน YouTube เรา
เดี๋ยว
เออมันมันเราต้องกดเข้าไปหามันเอง
เดี๋ยว
เออมันมีให้กรอกอยู่
แต่มันกรอกไปแล้วอ่ะ
ฮะ ถ้าถ้าไม่กรอกบอกแต่ว่าเห็นเขาบอกว่ามันจะมีผลกับ อ่าเงินเดือน YouTube มันจะไม่ออก
เหรอโอ้มีผลเนี่ยนะ
มาอันไม่รู้มันจริงหรือเปล่าแต่เห็นเขาพูดกันอย่างนั้นเยอะอะ
เรากรองไม่ยากนะกรองไม่ยากเลย
กรอกไม่ยาก
กรองเนี่ยกรองก็ยัง
อ่า
ผมกรอกแล้ว
เดี๋ยวผ่านยัง
มันยอมรับแล้วไม่รู้มันผ่านหรือเปล่ามันยอมรับมันวะ
เราก็ผ่านแล้วแหละ
แต่ไอ้กรอกภาษีของไอ้สหรัฐอะ
อืม
เอาไปไทยเลยนะ
มัน สำเร็จมันเขียนไว้อย่างนี้สำเร็จเนาะไอ้ที่เรากรอกก่อนหน้านั้นอ่ะ
อืม อืม
เออแล้วก็ของสิงคโปร์เนี่ยมันบอกว่ายอมรับ
อืม
แล้วมัน ส่ง Gmail ว่าใช้งานได้แล้ว
ว่าพี่ผ่านเนี่ย
ไม่รู้มันผ่านหรือเปล่าผมก็
ผ่านแล้ว
ผมก็ว่าน่าจะผ่านแหละ
เดี๋ยวเราเอาบัตรเราเดี๋ยวตัวที่บ้านเนี่ย
ฮะบัตรไม่ต้องใช้ เออต้องใช้ถ่าย
ใช้ดิถ่ายถ่ายรูปดิ
ถ่ายถ่ายถ่ายใช่
อืม
เอาตัวจะพูดอะไรมันตาตรงนู้นตรงไหน
อืมเข้าไป Google AdSense เหมือนเดิม
อืม
อืมแล้วก็ ไปตรง
เออ
การชำระเงิน
เออ
เออเราไปดูก็ได้มันมีสอนอยู่เยอะอยู่ อาจารย์หลายอาจารย์อยู่สอนใน YouTube
ไม่มีเวลาดูแล้ว
ไม่มันต้องมีเลยถ้าเจ้า
ก็ใน
นี่เลยก็เลยมาบอกเจ้าเจ้ามันผ่านไม่ได้
ก็ในในทำทำบอกบอกของมันแล้วจบเลย
ฮะ
ก็ในในสอนในสอนเลยไปไปดูไปทำทำยังไงก็ทำตามในเคยทำเลย
อ๋อเอาบัตรมาเดี๋ยวทำให้กันเลยก็ได้
เออเออ
มัน
เออทำงานในบัตรไม่มีบัตรอยู่คุณยายนะบัตรยึดแล้วโดนยึดแล้วอืม
เอาเหรอโดนโดนยึดแล้วเหรอ
มันไปยึดโดนอายัดแล้ว
เอาเอาบัตรเอาบัตรประชาชนมาเดี๋ยวทำให้
เออ โดนอายัดแล้ว
อืมช่วงที่มันยังไม่ลืมนี่เดี๋ยว
จะทำตั้งนานแล้วทำหาโอกาสทำอยู่
อืม ก็สรุปนะบอกให้พี่บ่าวรู้ว่ามันต้องเอ่อกรอกภาษีสิงคโปร์มันมีสิงคโปร์แล้วก็ไทยด้วย
โอเค สิงคโปร์สิงคโปร์ ไทยด้วยเออนั่นแหละ
อ่า มันมันจะยื่นพร้อมกัน
อืม
บางช่องแต่ว่าของคนบางเห็ดไม่มี
เออ ไม่มีเหรอ
ไม่มีให้กรอกของสิงคโปร์
เหรอ
มันอาจจะยังไม่ได้เงินเดือนหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ได้ไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ได้แล้วงวดเดียวแต่ว่า
อืม
อันงวดนี้ยังไม่ได้มั้ง
อ๋อเขาเขาน่าน่าน่าเป็นบอกว่าใครที่ผ่านก่อนเดือนเดือนนี้เนาะก่อนเดือนนั้นเดือนนี้เนาะ
ไม่แน่ใจว่าบางช่องทำไมไม่ขึ้นให้กรอก
อ๋อจะ มันคือใครใครผ่านกดช่วง
เออมาแอบๆมาเออ
นี่สำคัญเลย
ก็
โอเคนะครับผม
จะกรอกให้พี่บ่าวก่อนนะทุกท่าน
คลิปนี้ก็ปล่อยแค่นี้ก่อนนะครับผม
อืม
รอครับสวัสดีครับ